จิ้งจอกเฒ่า สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นมาก็ขาย จิ้งจอกเฒ่า วันนี้ถ้าหุ้นไทยไปต่อ ขึ้นต่อ ก็ต้องขาย ด้วยปัจจัยบวก ยังไม่มี เชื่อว่า เอส อี ที คงแกว่งตัว รอผลประชุมของเฟด วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ หากจะเล่น คงต้องโฟกัสหุ้นรายตัว ไม่เช่า ควรอยู่เฉยๆ ดีสุด พลังกองทุน ลุยแคปใหญ่ จิ้งจอกเฒ่า เห็นหุ้นบิ๊กแคปวันศุกร์ที่แล้ว ปรับตัวเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น พี ที ที เอส ซี ซี เค ที บี เอ โอ ที บี ดี เอ็ม เอส พี ที ที จี ซี จะเป็นฝีมือกองทุนในประเทศวันนี้ ถ้าซื้อต่อก็ไปต่อ กรณีไม่ซื้อก็เหี่ยวเฉา เอส ที อี ซี โอ เอ็น คว้างานใหญ่ เอส ที อี ซี โอ เอ็น คว้างานก่อสร้างโครงการ Data Center ซี เอช เอ็น หนึ่ง เอ และ ซี เอช เอ็น สอง เอ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดห้าเก้า หมื่นล้าน โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม